안녕하세요 นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ GM สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เราถึง2จี้ด้วยกันนะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า ปีศาจเงาพระจันทร์นะครับผมกับน้องโดรนเงาพระจันทร์แต่งเองทั้งนั้นนะครับผมไม่มีคำว่าเงาพระจันทร์เลยเนาะเรามาดูกันที่ความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับผมความสามารถของน้องก็คือเมื่อเรานะครับผมทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 60% เนาะเมื่อผ่านมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษนะครับผมก็จะเสกภาพเงาจันทรามายาไว้ตรงนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปตกก็จะดึงศัตรูมาแล้วก็ขโมย marble เนาะถ้าเกิดว่าศัตรูตกเองก็ขโมย marble เองเลยนะครับความสามารถต่อไปนะครับผมเป็นความสามารถในการตกเมืองของเรานะครับผม 60% เนาะล็อกข้ามมาทางเมืองคูณนะครับผมแล้วก็สุ่มข้ามมาทางเมืองทั้งหมดคูณ2 4 8แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อศัตรูเนาะมาตกที่พื้นที่ล็อกของเรานะครับผมจะละเว้นการยกเว้นข้ามมาทาง 80% นะครับผมก็คือจ่ายตังค์แน่นอน อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นน้องโดรนเนาะความสามารถของโดรนก็มีผุดแลนด์มาร์กตามศัตรูนะครับผม 60% ความสามารถ 60% แรกก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือสร้างภาพเงามายาจันทรานะครับ จบ 2 จี้แค่นี้วิธีการหานะครับผมก็ช่วงนี้จี้หายากเนาะก็จะหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องเปิดแพ็ค 1,000 ของเขานะครับผมแล้วก็สะสมนะครับผม Material ก็คือ GA บวกอันนี้แหละเอามาอัพให้เป็น level max นะครับผมแล้วก็มาแลกเป็นน้อง S 1 อัน แล้วก็สะสมน้อง S ทั้งหมด 7 อันนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นจี้ใหม่ 2 จี้หรือว่าจะเป็นจี้ที่มีความสามารถของน้องแฮแทนะครับผมก็สงวนที่ 7 จี้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าถูก แต่เอามาทำไมใช่ไหมแต่ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ <laughs> เพราะว่าเราก็ใช้แฮแทเวอร์ชันใหม่กันหมดแล้วนะครับผม โอเคอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับจบเพียงเท่านี้ Early Bird Early Bird มีไหม เฮ้ยหน้าแปลกไม่มี Early อันนี้เหรอ Early Bird ก่อนวันที่ 14 เนี่ยนะ ได้ 2,000 ก็ได้ 1,000 ก็ถ้าเกิดว่าได้จี้อื่นๆอ๋อ เดี๋ยวนี้ Early Bird เขาแจกเป็นเพชรแล้วเหรอ ไม่เห็นจะน่าหาเลยครับผมเพชรหาง่ายจะตาย 2,000 เพชรอะ ส่วนกิจกรรมการล็อกอินนะครับผมของผู้เล่นเก่าอย่างลุงก็จะได้ตาสีแดงนะครับผมผู้เล่น ที่กลับมาเล่นน่าจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ผู้เล่นใหม่น่าจะเป็นสีฟ้านะครับผมแต่ของรางวัลเหมือนกันหมดนี่เลยนะความเท่าเทียมนะครับผมเพิ่งเห็น ความเท่าเทียมของเว้นนี้ก็คือได้เหมือนกันนะครับผมอย่างลุงก็เป็นผู้เล่นเก่าใช่ไหมลุงจะได้โน้ตตัวนี้เลยโอ้โหเป็นไงล่ะตื่นเต้นเป็นงั้นแหละเพราะว่าระยะเวลาแค่1วันนะครับ การ์ด1วันเนาะเอามาทดลองเล่นแบบชอบไหมชอบก็หาของจริงสิอย่างเงี้ยวันต่อไปนะครับผมก็จะมีน้องฮาร์โมนีเนาะน้อง โดมินี่นะครับผมแจกอยู่3ตัว แล้วน้องคนแรกชื่ออะไร น้องคนแรกชื่อว่าน้อง ฮาโลนิก้าเดเวโรนิก้านะครับผม คนที่กลับมาเล่นก็1วันเหมือนกันนะครับผม ความเท่าเทียมเนาะ ผู้เล่นใหม่ ก็1วันเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยยิ้มทำไมนี่นิสัยไม่ดีวันสุดท้ายเป็น5วันเหมือนกันไหม เอ้ย ไม่เท่าเทียมแล้วทำไมวันสุดท้ายไม่เหมือนกันนะ อ้าวทำไม วันสุดท้ายคนที่กลับมาแล้วก็ อันนี้มันเป็น5วันนะ ความเท่าเทียมอยู่หนใดลุงคิดว่าสีเหลืองน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ เพราะว่ามันแจกเยอะไอเนี้ยผู้เล่นที่กลับมาเล่นแน่ๆสีฟ้านะครับผม แค่นี้ก็ดูออกแล้วเห็นไหม การตีความนี่เก่งมากกดแปลก็จบนะครับผมอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเซฟเพจกันต่อไปเราตัวละครประจำเดือนกุมภาดีกว่าว่าจะเก่งกว่าตัวละครประจำเดือน มกราอย่างน้องดาสมหรือเปล่า ก็คิดว่าเก่งกว่าอยู่แล้ว แต่เก่งให้มากๆหน่อยก็แล้วกันนะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมไปละจุ๊บๆ